วันนี้ธกส.แจ้งข่าวช่วยเกษตรกรกลุ่มนี้เตรียมรับเงินสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่สำหรับ เจ็ด กรณีนี้นะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรค่ะจะหมดระยะเวลาการปลูกแล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเกษตรกรสามารถไปแจ้งปลูกกับเกษตรอำเภอหรือว่าแจ้งผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ ส่วนจะเป็นพืชอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ตามที่พาดข่าวเลยนะคะคุณผู้ชม ธกส.แจ้งข่าวเกษตรกร ซึ่งกลุ่มนี้เตรียมรับเงินสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่สำหรับ เจ็ด กรณีนี้นะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการประกันรายได้กำลังจะหมดอายุในการลงทะเบียนแล้ว ส่วนจะเป็นพืชไหนวันนี้ Esan Zap มีข่าวมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาตามเรื่องของโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ จะหมดระยะเวลาปลูกในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเกษตรกรสามารถดาสามารถไปแจ้งปลูกที่เกษตรอำเภอหรือว่าแจ้งผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ หลังจากปลูกแล้ว สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะ โดยเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชมของประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็งวดสุดท้ายคือเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ โดยเกษตรกรหากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการจะต้องแจ้งปลูกหลังจากปลูกแล้ว สิบห้าถึงหกสิบ วัน วันสุดท้ายก็คือ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และแจ้งข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมติครม.เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่มีความสนใจนะคะสำหรับโครงการนี้ โดยโครงการจะเริ่มดำเนินการนะคะ มีรายละเอียดแบบนี้ค่ะ อัตราในส่วนของเบี้ยประกันภัยในส่วนของพื้นฐานส่วนที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็เป็นในส่วนของกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านไร่ ซึ่งจะได้รับการอุดหนุนเบี้ยประกันภัยจากทางภาครัฐเนี่ย เก้าสิบหก บาทต่อไร่ แล้วก็ลูกค้าสินเชื่อธกส.จะได้รับอยู่ที่เบี้ยประกันภัยจากธกส.อีก หกสิบสี่ บาทต่อไร่นะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยพื้นฐานในส่วนที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมมีอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับพื้นที่ความเสี่ยง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ แล้วก็เขตพื้นที่ความเสี่ยงปานกลางนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ตามลำดับ แล้วก็โดยมีพื้นที่เป้าหมายนะคะจำนวนอยู่ที่ไม่เกิน หกหมื่น ไร่ ซึ่งโดยซึ่งจะได้รับการอุดหนุนเบี้ยประกันภัยจากทางภาครัฐ เก้าสิบหก บาทต่อไร่ค่ะ ส่วนถ้าเกษตรกรท่านไหนสมัครใจที่อยากจะทำประกันภัยนะคะ คุณผู้ชมก็คือ อ่าโดยแบ่งอัตราค่าเบี้ยประกันภัย สาม อัตรานะคะ ตามระดับความเสี่ยงของภัยในแต่ละพื้นที่ก็คือ เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อไร่ โดยมีพื้นที่เป้าหมายจำนวนไม่เกิน หกหมื่น ไร่ค่ะ ส่วนวงเงินความคุ้มครองนะคะ ก็คือคงเดิมตามความคุ้มครองเลยนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่สำหรับภัยธรรมชาติทั้ง เจ็ด ภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนตกหนักนะคะ สอง ก็คือภัยแล้ง ฝนแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วง สาม ลมพายุหรือว่าพายุไต้ฝุ่น สี่ ภัยอากาศหนาวหรือว่าน้ำค้างแข็ง แล้วก็ ห้า ลูกเห็บ แล้วก็ หก ไฟไหม้ แล้วก็ เจ็ด ช้างป่าค่ะ ส่วนเกษตรกรท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ สมัครกรมธรรม์ประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในส่วนของฤดูฝนตั้งแต่ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติค่ะ สนใจติดต่อที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ คุณผู้ชม ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม ประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนสำหรับฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบี้ยประกันภัย หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ รัฐช่วย เก้าสิบหก บาทต่อไร่ คุ้มครอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ สมัครกับธกส.ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ